สมาคมสื่อสร้างสรรค์เด็กเยาวชนและครอบครัวภาคตะวันออกนะคะ ร่วมกับหน่วยงานองค์กรต่างๆ จัดแถลงข่าวการเตรียมจัดงานมหกรรมตะวันออกดีจัง และถนนเด็กเดินสัญจร on the Beach ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ช่วงเย็นวานนี้ที่บริเวณด้านหน้าตึกแดงอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี ทางสมาคมสื่อสร้างสรรค์เพื่อเด็กเยาวชนและครอบครัวภาคตะวันออก ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี เทศบาลปากน้ำแหลมสิงห์ สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ด นิตยสาร About จันทร์ สภาองค์กรเด็กเยาวชนและตำบลห้วยแร้ง และองค์กรภาคี แปด จังหวัดภาคตะวันออก ซึ่งได้จัดงานแถลงข่าวเตรียมความพร้อมจัดงานมหกรรมตะวันออกดีจัง และถนนเด็กเดินสัญจร on the Beach ที่จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เมษายนปีนี้ โดยบรรยากาศในงานแถลงข่าวได้มีน้องๆจากโรงเรียนแหลมสิงห์ออกมาร่วมทำการแสดงรำเท่งตุ๊กให้ได้รับชมถึงวัฒนธรรมไทย สร้างความเพลิดเพลินให้แก่ผู้ที่เข้าร่วมการแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วย สำหรับโครงการตะวันออกดีจังในปีที่ผ่านมา ถือได้ว่าเป็นการริเริ่มและจุดประกายให้ชุมชนได้เกิดความตระหนักในการมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆมากยิ่งขึ้น และเป็นผลดีที่สามารถทำให้คนในชุมชน ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ โดยเฉพาะเด็กๆ ที่ได้ร่วมกันสร้างเครือข่ายในรูปแบบสื่อดี พื้นที่ดี และภูมิดี ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนแบบ สามดี อย่างไรก็ตามในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เมษายนที่จะถึงนี้ หากท่านผู้ชมท่านใดมีความประสงค์ ก็สามารถมาร่วมงานได้ โดยจะได้รับชมวิถีชีวิตกับความเป็นสื่อดี พื้นที่ดี และภูมิดี ผ่านกิจกรรมการแสดงของเด็กเยาวชน รวมทั้งงานศิลปะต่างๆอีกมากมาย ซึ่งหากท่านใดสงสัยในรายละเอียดของงานสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง เจ็ด และ ศูนย์ แปด หก หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า ได้ทุกวันค่ะ